เย้ได้เล่นแล้วเว้ย อ้าว
อ้าว
ไอ้สัส
เล่นแม่งเลย
เฮ้ยใจมึงจะเอาเหรอโอ้โหมึงไม่เนยอ่ะ
<laughs>
เหลือคนหนึ่ง รอไป
เอาแป๊บนึง ปิดปิดห้องอยู่
อ้าวชิบหาย แล้วใครคือผู้โชคดีเอ้ยมาแล้วผู้โชคดีมาแล้วครับรวมตัวเข้ามา
เฮ้ยมันอาจจะเก่งกันนะ
โอเคมึงเก่ง
มันมัน
รองเท้าดาวเทียมดาวเทียมดาวเทียม
เฮ้ยบอกไม่เอาพันสาม
เตะไปไอ้ที่คนเรามันดูกันที่เลขเหรอวะมึงถามมันดิ
เออ
ถ้ากูก็ดูนะ
ก็เตะไปเถอะเตะให้มันหน่อย
หัว หัวบอกภาษาไม่อยู่แต่ต้นเลยแหละ ภาษาเป็นภาษาแม่งเป็นผู้กำเนิดห้องอยู่กับเรามานานเลยเนี่ย
ไม่มี
เป็นผู้บุกเบิกครับ
เฮ้ย เรียบร้อยครับไอ้พวกนั้นออกหมดเลยครับบอกไม่สนใจครับพูดอย่างนี้อย่าคิดว่าจะเล่นกับกู เฮ้ยพันสาวเขาเล่นเป็นเหมือนกันครับ ทางนู้นก็อุ่นใจกูรู้
เขาอยู่กับผมมานาน
<laughs> อยู่มาตั้งแต่เราละสร้างห้องแรกๆเลยไม่ไปไหน อยากเล่นจัดเลยอะ
เออ
โหแต่มันบวกสามอ่ะ
เตะเตะไอเตะพันห้าเก้าสี่ไปไหม มันไม่พอใจเลย
เฮ้ย มันนูบอะมันนูบชื่อมันนูบเฮ้ยกดเลยเร็วไอ้เหี้ย
มันไม่พอใจ
เจ็ดโอ้โหครับวูวิสิตเรียกร้องให้กดครับ โอ้
เอ้ามีแบรนด์นี่ว่า
ไอ้เหี้ยได้เล่นเลยที
อาดยัง
อัดแล้วอัดตั้งนานแล้ว
อ้าว
โอ้โห รองเท้าดาวเทียมด้วยเนี่ย
ด้วยแหละ อัดตั้งแต่พันสามอยู่กับกูมานานแล้ว
ด้วยกัน
เฮ้ย เฮ้ย
เอาตัวไหนอีก
มันเปิดตัวใหม่นี่ว่ะ
ยัง
เออเปิดตัวใหม่เนี่ยเบเบิลเนี่ย เอาตัวไหนมิก แบนฟินนะ
เออเอาเถอะ
ฟินดิเฮีย
เออแบนแบนเถอะ
แบนฟินเนี่ย
อ้าวไม่แบนอ่ะ
เอ้าแบนไม่ทัน
เฮียนะ
อ้าวแบนแบนเออ
เฮ้ยมันมันมันยังแบนอีกเว้ย
เฮ้ยมังกี้ไปแล้วอดเลย
รองเท้าดาวเทียมดาวเทียมดาวเทียม ไม่ให้แบนแบน
ตัวอะไรเดียว วาเดนไป
อ๋อเล่นไป
อดเล่นไปเต่า
หมดแล้วครับไม่มีเฮียอะไรแล้วครับตอนนี้ครับเล่นอะไรดีเนี่ย ที่แม่งมีเต็ตัวเล่นไม่เป็นวะโอ้โหไม่ได้ครับรู้แล้วจะเล่นอะไร ต้องอุบไปก่อนยังไม่บอก
โนแมส
ไม่เล่นโนมงโนแม็ก
โนแมสอะ โอ้โหซีดแล้ว
brother ซิดแล้วเหรอซิดเลยเหรอใจเย็น โอ้พีเตอร์เมื่อวานโอ้โหถ้ากูไม่หลุดอะ
จึ๊ก
มีนุก กันเบ
กันไม่เลยพร้อมด้วยเอา
ต้องต้องต้องบอกนะฮะพร้อม
เดี๋ยวคนดูเขาไม่รู้ไง
นี่มาหยุดให้เราเว้ย ถ้ามีตัวหยุดแล้วเราก็ ดูเล่นฟอร์สเคนฮะ มึงหยุดดูยิงไอ้
อ้าวกูเรียกตอนไหนวะเนี่ย
อารามเหรอ
อ้าว
เฮ้ยมันมีเวลาเว้ย
แต่ว่ามึงเลือกช้าทีเนี่ย
กูไม่ได้ดูอ่ะ
โอ้โหกูก็เลยว่าจะมาเล่นคอมโบกัน
กูไม่ได้ดูอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้โหจะว่าอะไรเนี่ยเออเลยเนี่ย เอาไอเดีย โอ้มาเลยเค้นเลยอะ
อ๋อพี่
นิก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 กดพร้อม
ตัวตายพี่สิจะมาแก้เกมเหรอ
ฮะ
โชว์เขาหน่อยโชว์เอ้ยโชว์เขาหน่อย
ทำเพื่ออะไร
เฮ้ยพีซิตัวเดิมเลยวิสเลย
ไอพิสิทธิ์ไปไวไว้เวลาไม่ไม่มีไม่ได้เรื่อง
วิสเลเลือกไปแล้ว
เออว่ะ เวลาไม่เคยรอใครเว้ยจริงๆคมปะคมปะ
โอ้ยหมอโอ้มีตัวแทงแล้ว ถ้ารู้ตัวแทงหนึ่งสองสามสามตัวเนี่ย
เฮ้ยมีตัวที่น้ำไหล
อะไรวะ
แทง
แทงไอ้เหี้ย
คน
อ่ามา
เนี่ย ยอดวิวเป็นล้านอะคำพูดเมื่อกี้
เป็นละเป็นละเหี้ยเลย ยังไม่ถึงสิบ
เป็นล้านที่ไม่ดู
แน่แน่แน่ ถึงสิบถึงห้าแน่นอนอ่ะเพราะแม่ง
อ่าห้าเนี่ยเราห้าคนอ่ะ
ไอ้แม่งคนห้าทีมคนเนี่ยแม่งต้องดูแน่นอน
อ่าเออจริง
เฮ้ยมิ
ยัดเยียด
ๆดูคนละสองรอบเลยอ่ะ
กหลุดเหรอ เฮ้ยมิก
ฮะ
อ๋อนึกว่านึกว่าหลุดเห็น
เฮ้ย อ๋อ
อะไร
เงียบ
นึกนึกว่าลาบนึกว่าลาบไปแล้ว
อืมก็หลับฟอร์มลับปะเนี่ยเราอะ
เออกูแอบแอบหลับอยู่เมื่อกี้
ฟอร์มลับตอนเช้าก็มาโรงเรียนเนี่ย
อืมอืม
โอ้โหช่างกำแพง
อะไรนะพม่าแผงฤทธิ์
ไอ้เหี้ยอะไรก็มึง
เฮ้ยเฮ้ย เค ทู ปะเนี่ยเฮ้ย เค ทู
มึงอะ
เออ
ไม่เป็นไรมึงเคทัว
เล่นเฟซมาจัด
หยุดให้หยุดให้ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเวลาเยอะแยะ
แม่ง โหเล่นเฟซมาจัด เซ็งเลย
ดาวดาวเทียมดาวเทียมดาวเทียม
โอ้ย เอ้ยกาลีน่าไม่ขึ้นเว้ย ครับแป๊บนึงเดี๋ยวมา
อ่ายาวเลยคนนี้ ยาวเบย
หน้าจอกูค้างอีกแล้วอ่ะ เนี่ย
ไม่ค้างไงกูหยุดอยู่
ตลอดเลย
มึงล็อกไปดิ
เออ
อืม
เราจะสู้จนตัวตาย
โอ้เงียบเชียบครับ ยังตัดคลิปไปก่อนแล้วกัน
ไม่ว่าอะไรถ่ายไปเลย
อ่ะมาต่อเลยอ่ะต่อแล้วเล่นแล้ว
เฮ้ยเราเล่นเราเล่น
เอ้ยไม่ให้ใช่ไหมงั้นนั้นหยุดเลิกหยุดเหรอ
เฮ้ย เออเล่นไปเลยเล่นไปเลย เดี๋ยวเข้าไป
ปุ๊บมีหยุดต่อครับ
เฮ้ยมีอะไรตึ้งตึงมีตึ้งตึง
ก็หยุดอีกครับ
ไปเถอะ
เอาไงเฮ้ยมึงไม่รอหรือยังไง
ครับผม
อย่าปล่อยให้มันกำแหง
ไม่ต้องรอก็ได้ก็ไม่ได้ว่าอะไร
อ่า Keeper the Forest ฟอร์มหลักครับเมื่อกี้ครับมาแล้วครับเอ้ย Keeper the Forest ครับซื้อวาดครับโอ้โหเขาปักวาดเยอะๆที่สุดในแมป
อัพ หนึ่งดิ กูลืมกูลืมว่าคุณต้องออกอะไรมั่ง
<laughs>
เรามันต้องสูญสิ้น
งั้นผมแม่งเอาแค่นี้กันแล้ว
เฮ้ยแอคเหรอวะ
เอ้ยแล้ว แล้วกดไงวะเชื่อเชื่อมต่อตามไปฮะตามไป
เออ เออเออ
ก็เข้ามามันก็มีมันก็มีขึ้นเลยนะเข้าเกมมา
เออ เฮ้ย ลอกไงมุก
มุกเหรอ มึงยังมุกงี้บ่อยนะ
ฮาดิ <laughs> เฮ้ยมีใครทักมาตื้อดึงตื้อดึง
โอ้ เราจะไปสนใจโอ้ยโอ้โห
ต้องออกไปดูก่อน
ยู เอฟ โอ เจ็บตัวแต่แต่ต้นเกมอะ
ยู เอฟ โอ อะไรวะ
ไอตัวนั่นอะ เดอะมัมมี่สามไงคือชีพเกมนะมังกร
อ๋อ ฉันหลงใช่ไหม
ใจเย็นดิ ไอ้เหี้ยตัวนี้ก็เล่นยากอยู่
เฮ้ยแต่แอนตี้มัน
อ้า เอาแล้วครับผมไม่บอกสเต็ปกูเลยดันป้อมเลย
ก็ ก็อันตีมันโกงก็จริงแต่แม่งเล่นยากผมก็ก็ไม่กว่าจะได้อันตีมา
เออ ได้ไหม
เอาหน้า
เออ
เฮ้ยมีเดียก็อุ่นใจ
อืม
เอาทำไมทำไมทำไม
เฮ้ยทำไมการเงียบวะ
กันไม่ได้อยู่ในคอ ทำไมพีเดเตอร์ให้กูตอดอย่างเงี้ย
อ๋อ
ใจดีอ่ะ
เฮ้ยถึงตัว E แล้ว E ตรงฮีโร่อะ
โอ้โห
<laughs> เราเล่น
ดีเหมือนกันนะ
นิวเวิร์สละนิวเวิร์สถึง R แล้ว
เฮ้ยนี่มันตัวไอ้
เฮ้ยมันถอยกลับไป E
เอ้า มีงี้ได้เหรอ
เฮ้ยมาแล้วถึงย่าอะไรสุดท้ายแล้ว เข้าแล้ว เฮ้ยทำไมมันขึ้นแมนติกวะ
อะไรอีกอะ
มาแล้วอัดลง YouTube นะกลับมาเยี่ยมต่อ
เออ โอ้
พาพาทุกอย่าง
โอ้ ยู เอฟ โอ
เฮ้ยกูเล่นตัวอะไรวะลืม
กันเบสสิจ๊ะ
เออเออหน้าจอยังไม่ขึ้นเลย
เฮดโอเกมเฮดมา
มีคนทักเฟซมาเนี่ย
เออปิดไปเลยแบบเฟสเนี่ยปิดไป
ไม่ได้
โอ้วิ่งวิ่งกี่เจ้าวิ่งกี่
ทักมาอีกแล้วเนี่ย ตื้อดึงตื้อดึง
แผงลิ้นแล้วแผงลิ้น
มาแล้วมาแล้วโหเวลหนึ่ง
เออเอ้ยไพโรไพโร
เดี๋ยวกูรู้แอบเข้าเฟซอะ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
ทำไมมีสี่คนวะ อ๋อไอ้นุช
เขามาแล้ว
สั่งสอนของข้าให้ดี ปราบมาร เหล่า
ชีวิต
ต้องสูญสิ้น
เฮ้ยเป็นไงเล่าเป็นไงเล่า
โอ้ชีวิตมีอะไรต้องเยอะแยะ
เวลหนึ่งเว้ยเวลหนึ่ง
เอ้ย ชีวิตกูมันแหลกเฮีย
เวลหนึ่งเว้ย วันนี้จะไปแอลเนี้ยกันนะ
แต่ละคน โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย
โอ้ตอดยังเลยอ่ะ
โอ้รองเท้าดาวเทียม
มึงเห็นใจกูบ้างอยู่วะ
เดียก็ไม่ยอมกลับอีกอืมตีแม่งเลยเออ เออ
อ่า
ไม่เบาครับ
หลุดหลุดจะต้องมาแชร์รี่ป๊อปเปอร์
วันนี้จะไปแอลเนี้ยกันนะ
ข้าคือพระรามแห่งอโยธยา
ไอ้หนูเล่นผิดคนแล้วไอ้น้อง
รู้จักชาลีอะไรวะ ชาลีนั่นชาลีอะไรวะไอ้เหี้ยอะไรชื่อชาลีอะไรวะ
ชาลีป๊อปเปอร์
ชาลีแจ๊บปุยเหี้ย
เชฟลิน เชฟลินอะไรนะ
ชาลีแจ๊บปุย
เออเชฟปุย
ส่งไอ้บายชาลีแจ๊บปุย
อะไรชลีชะปุย
ก็มันเป็นนักฟุตบอลมันก็ก็เลยไอ้บายมามาตัดผม
เฮ้ยบอกไอ้บ้านนี่
ผมเหมือนมันไหมเหมือนเขาชาลีแจ๊บปุย
ชื่อไข่ไว้ชลีชะปุย
เฮ้ยใครเหยียบขี้วะ
ชื่อต้นตีนมาก
เฮ้ยบายแม่งเหยียบขี้
เฮ้ยไปไปล้อมันเนี่ย
อ่าฮะตึงนะครับตีครับเอ้ยทีเดียว
ข้าให้ดีฆ่ามันให้หมด เรามารต้อง
ก็ตายได้เหมือนกันนะครับ
ผมผมยืนอื้ออยู่ตั้งนานครับผมไม่ได้สักตัวไอ้เหี้ย
อย่าปล่อยให้มันกำแหง
ช่างหัวแม่ง
เอ้า อะไรเนี่ยผ่านมาทางนี้ได้ไปสองตัว
ไง มึงดูเหอะคิปเปอร์โฟเลก็ได้แต่ยืนเดียวดายคนเดียวเลือดจะน้อยเราไม่กลับบ้านครับ
เราไม่สนใจครับ
โอ้ยกลมกลืนกับต้นไม้เราเมื่อกี้เข้ากัน
นี่ไงเออต้องเข้าไปใหม่ ได้ได้
เออไม่เหมือนเลยกูว่าออกเถอะ เฮ้ยเดียวกูเดียวเอาวิวอแต่ต้นเกมครับ
แฝงสอน
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอาเฮียวิ่งมาหากูเลย
เฮ้ยเฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
กูตายห้าครับ
เพื่อสันติสู่อโยธยา
เนี่ยเนี่ยเป็นก็เป็นกันซะอย่างเงี้ย
ให้สิ้นซาก
อุบอุบไว้อุบอุบไว้ไง
รีบมาแอบอยู่เอ้ยลูกน้องครับเอ้ย
เอ้ย
ลูกน้องไปป่วน
เอาเลยเอาเลยใจใจ
โอ้โหใจเย็นใจเย็นเพเตอร์
สิ้นซาก แผ่นดินจะลุกเป็นไฟ
ไม่น่าไม่น่าพลาดเลยวะ
เรามาต้องสูญ
มันน่าน่าจะนั่นกว่านี้ เฮ้ยมาแล้วมันมาแล้ว
เฮ้ยอะไรวะโอ้โห โอ้โหเบา
ติสู่อโยธยา
ดูแต่ละคนครับมีที่อะไรงัดเอามาหมด
กูไม่ได้ใช้ skill อะไรเลย
เออดีอยู่ข้างในกูก็ยิงมึงอ่ะ กูก็ไม่ได้
อ้าวแรก
อโยธยา อย่าปล่อยให้มัน
วันนี้โอ้โหคิวเนี่ยก็ไปสี่ตัวแล้วเนี่ย
ฮ่าดูครับกดกูยังสู้ๆอยู่เลย
เฮ้ยเติมเลือดให้เติมเลือดให้เติมเลือดให้
โอ้กลับบ้านกลับบ้านเลยกลับบ้านเลยอย่างงี้เฮ้ยมีคนเติมเลือดให้
เฮ้ยเติมเลือดให้แล้ว
ก็อยู่อีกหน่อย
เฮียตายครับ มาพาหัวครับเออ ทีไป โอ้ไม่ตายด้วย
นี่ไงเต่าให้มึง
อ่าดีแล้ว
ผมให้เธอ
เจ้าพินาศ
ขอขอดิ
ข้าให้ดี
ไม่มีอันตีว่ะ
ขอขอเออ
ก็นี่อัดลง YouTube
นะ
สู่อโยธยา
อืมมีคนบวกก็ต้องไปดูครับเอ้ยเอ้ยการเบรกโดนแล้วเฮียการเบรกมึงอะ เอาครับโอ้คิปเปอร์เดอะฟอเรสก็ได้แต่ซอยเท้าหนีครับ
ไม่มีไม่มีสเกล กูไม่มีสเกล ไอเดียกด skill สองดีเดีย
ไอ้เดียกด skill สองดีเดีย
สูญสิ้น
เออ
เฮ้ย
เราจะสู้จนตัวตาย
โอ้ย ตายครับ
สอนของข้าให้ดี
ลูกน้องลูกน้องต้องป่วนครับ
แห่งอโยธยา ไอ้มารชั่ว ชักกำแหงนัก
ไป
ปราบมารอย่าปล่อยให้มันกำแหง
เน็ตลุก
ไอ้นะ
หน้ากันเข้ามา
เอาลูกดีอะ
อ่านุชดูอีกแล้วครับโอ้ในยิ้มแฉ่งหลุดหลุดเรื่อยครับ
แผ่นดินจะลุกเป็นไฟ
นี่มันตัวจริงตัวปลอมเลย
กันเข้ามา
อ้าว
เราจะสู้จน
โอ้ยเบาเบานะ
ฆ่ามันให้หมด
ไอตายเลยไอตาย
ข้าจะทำลายเจ้า
อืมอยู่อยู่ไม่ได้แล้ว
โอ้โหได้กันได้ด้วย
จะลุกเป็นไฟ
โอ้ยเบา
อ่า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 
อาหน้ากันเข้ามา
เฮ้ยทำไมกีบไม่มาเฮ้ย
อ่าเอาแม่เจ้า
อโยธยา เหล่ามารต้องสูญสิ้นไอ้มารชั่ว
โอ้
เฮ้ยมานี่ดิ
วิ่งจังเลยมึงอ่ะโอ้มีปัญหาอะไรกูโอ้โห หัวหัวขาดเลยเหรอเมื่อกี้
โอ้แย่ละยามแย่ครับ
ทำสิบแปดบวกมาครับเกมนี้
อ้าวชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วไปแล้ว โชคดีเว้ย โชคดีเว้ย ไม่รู้ว่าช่วยยังไงไม่ได้อะ
ต้องสูญสิ้น
เอ้าวิ่งไปทำไมทางนู้นวะ
เฮ้ยหยุดไว้ก่อนดิ
เฮ้ย
หยุดก่อนหยุดก่อนใจเย็นเลยหยุดหยุดก่อนเลย
สองเลยเว้ยเฮ้ย ดูโหดวะ
สอนของข้าให้ดี
หยุดก่อนหยุดก่อนให้นุชมาก่อน
เฮ้ยโหดกัน
โหดกัน
ช้าก่อน
เดี๋ยวเราเราชิบหายเอา ถ้านุชก็หลุดได้นี่หว่าหลุดหนึ่งตัว เข้าเร็วดีวะนุช การเบสมาแป๊บเดียวไอ้เหี้ยของเท่ากูใกล้เคียงกัน
แผ่นดินจะลุกเป็นไฟ
มันดินจัน
เฮ้ยไอ้เต๋าได้ยินปะ
ได้ยิน รีบเข้าเลยพวก
นี่กูยังอยู่อย่างนี้อยู่เลย
เอา ก็รีบเข้ามา
อยู่ที่ไหน
ไหนไอ้ของกาลิน่าฮะ
กูยังยืนโยกอยู่ในเกมเนี่ยมันไม่เดิน
ออก
เอ้ามึงรีบมึงออกออกจากเกมเลยแล้วเข้ามา
ไอ้เหี้ยมึงรีบออกจากเกมเลยแล้วเข้าใหม่
เออออกอยู่ กูตายอย่างกูตายอย่าง
เอ้ยเร็วๆเถอะ
เออช่างมาเถอะ
นะ
อ่าผมโหลดเข้ามาแล้วโหลดเข้ามาแล้ว
บอกหน่อย
เออ หมดแล้วหมดแล้ว
เมื่อกี้แม่งคนเท้าเฟซมาปุ๊บไปเลย
อื ม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวรู้เลยทักเฟซใครทักเฟซมึง
อืมอืม
อืมงั้นก็ไม่ต้องถามแล้วล่ะ
ไม่ตายเว้ย
มาต่อ
แผลงสอน
เขาไม่ตาย
ดีแล้วล่ะ
มารชั่ว ชัก
<laughs>
ยอดตราทัพฆ่ามันให้หมด เหล่ามารต้องสูญสิ้น
นกอยู่ไหนวะ
ของเท่า ของมีหน่อยเดียวเองนะ
เฮ้ยใกล้เคียงเว้ย
แผ่นดินจะลุกเป็นไฟ
ดินจะลุกเป็นไฟเฮ้ยใครโดนตันวะ ไอ้เชี่ยเนี่ยเดี๋ยววิ่งเดี๋ยววิ่งมึงอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยโดนใส่หีบเว้ย
อุ้ยพุ่งมาเว้ยโอ้โหเสร็จเลยมึงอยู่ข้างในเนี่ยแม่ง ของเอของเอ
เออแม่งของมันคืออะไรวะนั่นนะ
ใจเย็นไว้เดียวใจเย็นไว้ใจเย็นไว้เดียวเดียวเดียวใจเย็น ไอ้เหี้ยแม่ง
เอ้ยมาแล้วมาแล้วไอเดียว
ตายไอ้สัตว์โดนตีแต่ตายแล้วเนี่ย เอ้ย
เอ้ยเอ้ยเต็มเลย
โหนี่แหละเดียสุดยอดอ้าวอยู่ในอยู่ในกรงก็โดนกูยิงฟรีด้วยไง
อ้าวเฮียแล้ว
มาเชล
ชอบชอบใจ เออการกระซ่าครับว่าตอนนี้กูถึกแล้ว
สบาย เฮ้ยกาบอนให้มันได้หายใจหายคอมั่ง
โอ้ยไอ้แก้วโอ้โหอะไรของมึง
เจ้าพินาศแล้ว
ออกแม่งเลยอ่ะ
โอ้แรกอ่ะ
โอ้โอ้
เจ็ดตัวอะไรอะไรวะ
เฮ้ยกูได้กูได้คิวเลยเว้ยเฮ้ย
อืมยอดยอดสุดยอดสุดยอด
เฮ้ย อะไรวะดีใจด้วย
ข้าจะทำลายเจ้าให้สิ้นซาก
ออกแล้วการตีไวดูนี่
แก
อ่ะนั่นก็ดีวาย
ไอ้มิกตัวมัน
เฮ้ย
ตบ
ยุกยิกยุกยิกไงเลย
คนเรา ก็มันไม่มันไม่จำเป็นมากถึงขนาดนั้นเลย
โอ้มันจะได้ คิวเขาได้ไง
แผ่นดินจะลุกเป็นไฟ
ถ้าไม่เอาเราตัวแม่งป้อ
ตบน้าซันเลยนะตุ๊ติ๊ตุ๊ติ๊ตุ๊ติ๊
หวังสอนของข้าให้ดี
นี่ครับมันต้องออกอันนี้ครับ
แห่งอโยธยา
โคเด็กเลยหนู
อ่าเดี๋ยวบอกกูจะเล่นเกมไหนกูก็ชีวิตกูอยู่อยู่แต่ฟาร์มเลย
เป็นเป็นเป็นอะไรกับฟ้ามากกว่าเดียว
เราจะสู้
เฮ้ยมันแหลกจังวะ
บ้านมันเลี้ยงเป็ด
มันแหลกจังเอ้ยมันแหลกจริงนะเนี่ยเอ้ยแหลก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 
เพื่อสันติสู่อโยธยา เหล่ามาร
ถ้าแหลกคลิปที่อาตมาแม่งจะแหลกกันเลย
อโยธยา
เฮ้ยตันแล้วโอ้โหเข้าหน้ากูเลย
โอ้เชี่ย
อย่าปล่อยให้
ไม่เข้าด้วย
แบกหน้าเลยเว้ย เอ๋เอ๋
โอ้ยลาดลาไม่ทันเนี่ยโอ้โหไม่ทันไอ้เต่าอ่ะ
แป๊บนะ รู้สึกเหมือนมันแหลกๆนะ
สูญสิ้น
เฮ้ยมันรุดไปคนหนึ่งใครรุดไปวะอ๋อไอตัวนั้น
ข้าจะทำลายเจ้าให้สิ้น
แป๊บนะหยุดหยุดขอเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเล่นมาก่อนเดี๋ยวขอ
ซุ่มซุ่ม รอ
ปิดปิดคลิปแบบอัดต่ออัดต่ออัดต่อมามาอัดต่อแล้ว
อ้าวก็ไม่แลกกันดิ
อโยธยา
ผมอัดดิ้นแรกเฮี้ยๆเลย
เราจะสู้จนตัวตาย
เดี๋ยวใช้อันติครับแล้วใช้ไม่โดนด้วยครับ
อีกหกอีกหกอีกหกตัวอิมมอร์ทัลแหละ
เอาทำไมมันแหลกแหลกแหลกจังเบยเบยเบย
ข้าจะทำลายเจ้าให้สิ้นซาก หวังสอนของข้าให้ดี ดาหน้ากันเข้ามา
อ่ะดึงมาแล้วกัน
อดเลย
โอ้ทำไมเดีย
ไป
คิว
ร้านง่ายอย่างเงี้ย
เอ็นซะเอ็นซะ
เฮ้ยเพิ่งเอ็น
เอ็นกูรีบไม่ได้เร็วเลยเฮียเอ็นไว้เดี๋ยวมีคนมีอิมมอร์ทัล
โหอดเลยอดอิ่มเลย
เออดีดี ฮึบ ฮึบฮึบมึงแค่ขังตัวเองทำไมวะไม่เข้าใจมึงวะ
เจ้าพินาศแล้ว
ไอ้เหี้ยมานากูไม่มีตู้มานากูด้วย
โอ้ดีไว้ อยู่อย่างเงี้ยแหละ
เพื่อสันติสู่อโยธ
เฮ้ยมหาเวทดูดาว
มันให้หมด เหล่ามารต้องสูญสิ้น
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยในป้าในป้า
กำราบมาร แผ่นดินจะลุก
กลับก่อนดีป่ะไอ้หนู เฮ้ยให้มันหายใจหายคอมั้งดิ
ฮะ
อืม
ยังไม่ทันโหดเลย
อืมกูยังไม่ทันเข้ามาเลย
คุยกันเฉยๆคุย
มันก็
โอ้ย
เดี๋ยวเดียว
แอมแอมแอมเลย
โอ้ยยู เอฟ โอ
อุ้ย
กูซาเอแล้ว
เอาพระรามนำทัพสิ
น้ำทับอะไรมึงเดินก่อนกู
เหล่ามารต้องสูญสิ้น ข้าจะทำลายเจ้าให้สิ้นซาก แผ่นดินจะลุกเป็นไฟ
เฮ้ยเฮ้ยอย่างงี้มึงกับกูก็เห็นดิวะมึงกับกูเอ้าอย่าแยกทางดิ ก็ไม่เห็นกูดิมานี่มานี่มานี่
ต้องเข้ากล้องไง
ไม่ช่วยหรอกกูช่วย
ไปไม่ทันเลยอ่ะโอ้เลงเลยเอาป้อมไปเอาป้อมไปเอาป้อมไป
เออ มานี่มานี่จะได้ทันมานี่
ไอเดียตายเลยไอ้ไอ้ยังอยู่ตีป้อมก็อยู่ตีป้อม ไอ้เชี่ย
ข้าให้ดี
อ้าว มันตายง่ายจังวะ
โอ้ยโอ้ยแฮกเกอร์ด้วย
เจ้าพินาศแล้ว
โอ้ เฮ้ยขออีกสามตัวเว้ย
ไม่เอาเว้ยเอ็นเอ็นเนี่ยโอ้โห โอ้โห เอาป้อมป้อมตีกูอีก
นี่ร้านหน้าร้านหน้าเลยแบบ
อ่านี่เราจะให้ดูครับนี่ครับการการเบสสู้ครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ยตบ
แล้วผมแม่งไม่ตามพี่เกียด
หวังสอนของข้าให้ดี
เฮ้ยสองตัวเว้ย
เอ็นไปเลยเอ็นไปเลย
ได้ปะล่ะ
ไม่ได้ไม่ได้เอ็นด้วยเอ็น
ได้ได้
ตายกันเบสมึง
ได้ได้
เฮ้ยช่วยด้วย
โอ้ยิบหาย
ช่วย
อ้าว
แล้วมึง
ด้วยโอ้
กูกูกูเอา
นาน
ย
สายคิวก็ไม่คิวหรอก
หมดกันครับสร้างมากับมือ
อดอิ่มเลย อดอิ่มเลย
เกียดตามแล้วทั้งแม่ง
เฮ้ยเอ็นเอ็นเอ็นเลยเอ็น เอ็นเลยเอ็นเอ็นเอ็นไม่ปล่อยละไม่ไม่เล่นละ
ซีเรียสก็ไม่เล่นแล้วโชคดีวะ
ทำไมไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหพิสิทธิ์มึงตีแรงหรือตัวมันเปราะวะ
โดนเปาะเว้ย
เฮ้ยใครมาซ้ายแถวนี้
โอ้ยอย่าตามแต่กูดิ
โอ้เบดเมลด้วยเว้ยเบดเมลเว้ย
โอ้โหเจ็บว่ะ
อ๋อไอ้สัตว์ใช้ไอตีผิดเลยช่างหัวมัน ช่างมัน
เฮ้ยพีเดเตอร์แถวนี้ ลมครับลม ลม กูลมทำไมอะกูกูเก่งกูเก่งกับคนที่มีทั้งสู้ทำไมอะ
ปักวาดตรงไหนดีวะอุตส่าห์ซื้อวาดมาเฮ้ยตรงนี้
นี่มึงฆ่ากูมึงฆ่ากูไป
โอ้แม่เจ้า
เบดเมลผมไม่สน
ได้เสียบกันนะนะ
อ้าว
เหมาะเมงจบแล้ว
จบเลย